สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาแบ่งปันเรื่องราวอันทรงคุณค่าในวันนี้ เรื่องราวที่จะนำทุกท่านไปรู้จักกับหนึ่งในอัครสาวกที่สำคัญยิ่งในพระพุทธศาสนา นั่นคือ พระสารีบุตร ผู้ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นเลิศด้านปัญญา ในทางพุทธศาสนาคำว่าปัญญาไม่ได้หมายถึงเพียงแค่ความรู้ทางโลก หรือความสามารถในการคิดวิเคราะห์เท่านั้น หากแต่เป็นความรู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจสี่ เป็นความเข้าใจในธรรมชาติของสรรพสิ่งตามความเป็นจริง และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้น ปัญญาในพุทธศาสนาไม่ได้แยกขาดจากเมตตา สองสิ่งนี้เกื้อหนุนซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้ง ปัญญาที่แท้จริงย่อมนำมาซึ่งความเมตตา และความเมตตานั้นเองก็เป็นเครื่องแสดงถึงปัญญาที่บริสุทธิ์ วันนี้เราจะเจาะลึกเข้าไปในชีวประวัติของพระสารีบุตร เพื่อทำความเข้าใจว่า ปัญญาของท่านนั้นงอกงามขึ้นมาได้อย่างไร และปัญญานั้นได้นำพาให้ท่านบำเพ็ญประโยชน์แก่ผู้อื่น ด้วยความเมตตาได้อย่างไรบ้าง เรื่องราวของพระสารีบุตร เป็นดังบทเรียนอันล้ำค่าที่สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันไม่อาจแยกจากกันได้ ระหว่างปัญญาและความเมตตา ชีวประวัติและการแสวงหาธรรม พระสารีบุตรมีชื่อเดิมว่าอุปติสสะ เกิดในตระกูลพราหมณ์ผู้มั่งคั่งณหมู่บ้านนาลันทา ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงราชคฤห์ท่านเป็นผู้ที่มีปัญญาเฉลียวฉลาดมาตั้งแต่เยาว์วัย มีความใฝ่รู้และมักตั้งคำถามต่อสิ่งรอบตัวอยู่เสมอ ท่านได้รับการศึกษาตามแบบพราหมณ์อย่างเต็มที่ แต่กระนั้นก็ยังไม่สามารถหาคำตอบที่แท้จริงให้กับคำถามอันยิ่งใหญ่ในชีวิตได้ ท่านมองเห็นถึงความไม่เที่ยงแท้ของโลกและสรรพสิ่ง และมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะค้นพบหนทางแห่งการพ้นทุกข์ ด้วยความที่สนิทสนมกับโกลิตะ ซึ่งต่อมาคือพระโมคคัลลานะ ทั้งสองสหายจึงออกบวชแสวงหาสัจธรรมด้วยกันในสำนักของสัญชัยเวลัฏฐบุตร ซึ่งเป็นเจ้าสำนักผู้มีลูกศิษย์มากมาย แต่เมื่อได้ศึกษาอยู่ระยะหนึ่ง อุปติสสะและโกลิตะ ก็ตระหนักว่าคำสอนของสัญชัยเวลัฏฐบุตร ยังไม่ใช่คำตอบที่พวกเขากำลังค้นหา พวกเขาจึงตกลงกันว่า หากผู้ใดได้พบอมตะธรรมก่อน จะต้องมาบอกกล่าวแก่อีกฝ่ายหนึ่ง จุดเปลี่ยนที่สำคัญในชีวิตของอุปติสสะมาถึงเมื่อท่านได้พบกับพระอัสสชิ หนึ่งในปฐมสาวกของพระพุทธเจ้า ขณะที่พระอัสสชิออกบิณฑบาต อุปติสสะสังเกตเห็นถึงความสำรวม สงบ และน่าเลื่อมใสในอิริยาบถของพระเถระ จึงเข้าไปสอบถามถึงอาจารย์และคำสอน พระอัสสชิได้กล่าวคาถาอันเป็นใจความสำคัญของพุทธธรรมว่า เยธัมมา เหตุปภวา เตสังเหตุง ตถาคโต เตสัญจะโยนิโรโทจะ เอวังวาทีมหาสมโน ซึ่งแปลว่า ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตตรัสเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะตรัสอย่างนี้ เพียงได้ฟังคาถาบทนี้ อุปติสสะก็ได้ดวงตาเห็นธรรมทันที ได้บรรลุโสดาปัตติผล ความสงสัยในชีวิตที่เคยมีมาตลอดก็หมดสิ้นไป ท่านรีบนำข่าวดีนี้ไปบอกแก่โกลิตะ ซึ่งเมื่อได้ฟังคำสอนนี้แล้วก็บรรลุโสดาปัตติผลเช่นกัน ทั้งสองสหายจึงพร้อมด้วยศิษย์จำนวนมาก ได้เดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้าณวัดเวฬุวัน เพื่อขออุปสมบท เมื่ออุปติสสะและโกลิตะมาถึง พระพุทธเจ้าทรงเล็งเห็นถึงบารมีและปัญญาอันยิ่งใหญ่ของทั้งสอง จึงทรงประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาให้ โดยอุปติสสะได้เป็นพระสารีบุตร และโกลิตะได้เป็นพระโมคคัลลานะ ซึ่งต่อมาทั้งสองท่านก็ได้เป็นอัครสาวกเบื้องขวาและเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้าตามลำดับ พระสารีบุตรบรรลุอรหัตผลในเวลาไม่นานนักหลังจากอุปสมบท เพียง 15 วัน ท่านก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ขณะที่พระพุทธเจ้า ทรงแสดงเวทนาปริคหสูตรแก่ทีฆนขปริพาชก อยู่ปัญญาของพระสารีบุตร ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นเลิศในหลายด้าน ท่านเป็นผู้ที่สามารถทำความเข้าใจในธรรมได้อย่างลึกซึ้งและรวดเร็ว เปรียบดังบุคคลที่สามารถเห็นแจ้งอริยสัจสี่ด้วยปัญญาอันคมกล้า ลักษณะเด่นของปัญญาพระสารีบุตรมีหลายประการ ปัญญาในการจำแนกธรรม ท่านมีความสามารถในการจำแนกแจกแจงธรรมะที่ซับซ้อนให้เข้าใจง่ายได้อย่างละเอียดละออ ยกตัวอย่างเช่นในพระสูตรหลายแห่ง พระสารีบุตรได้รับพุทธานุญาตให้แสดงธรรมแทนพระพุทธเจ้า และมักจะแสดงธรรมได้อย่างลึกซึ้งและครอบคลุมทุกแง่มุม เช่น ในสังคิติสูตร และทสุตตระสูตร ท่านได้จำแนกธรรมออกเป็นหมวดหมู่ตามจำนวนเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ปัญญาในการวิเคราะห์และแก้ปัญหา ท่านสามารถวิเคราะห์ปัญหาธรรมที่ยากได้แม่นยำ และให้คำตอบที่กระจ่างแจ้งแก่ผู้ที่สงสัย ท่านมักเป็นที่พึ่งของผู้ที่เกิดความสงสัยในธรรม และคำอธิบายของท่านก็เป็นที่ยอมรับทั้งจากพระพุทธเจ้าและพระภิกษุรูปอื่นๆ ปัญญาในการสอน พระสารีบุตรไม่เพียงแต่เป็นผู้มีปัญญาเฉียบแหลมเท่านั้น แต่ยังเป็นครูที่ดีเยี่ยม ท่านมีวิธีการสอนที่หลากหลาย และเหมาะสมกับผู้ฟังแต่ละบุคคล สามารถโน้มน้าวใจให้ผู้ฟังเกิดความเข้าใจ และศรัทธาในธรรมได้อย่างลึกซึ้ง มีพระภิกษุจำนวนมากที่ได้บรรลุอรหัตผลจากการฟังธรรมของท่าน พระพุทธเจ้าเองทรงยกย่องปัญญาของพระสารีบุตรในหลายโอกาส เช่น ทรงเปรียบปัญญาของพระสารีบุตรเหมือนดวงจันทร์รองจากดวงอาทิตย์ คือปัญญาของพระองค์ และทรงกล่าวว่า สารีบุตรเป็นผู้มีปัญญามาก มีปัญญากว้างขวาง มีปัญญาเร็ว มีปัญญาหลักแหลม มีปัญญาเฉียบขาด บ่อยครั้งที่เราอาจมองว่าปัญญาเป็นเรื่องของเหตุผล ความคิด การวิเคราะห์ ซึ่งอาจจะดูเป็นเรื่องที่แห้งแล้ง หรือห่างไกลจากความรู้สึกอันอ่อนโยน อย่างความเมตตา แต่สำหรับพระสารีบุตรแล้ว ปัญญาของท่านนั้นกลับเป็นรากฐานที่สำคัญของความเมตตาอันยิ่งใหญ่ พระสารีบุตรได้ใช้ปัญญาของท่านเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นด้วยเมตตาในหลายรูปแบบ การแสดงธรรมโปรดเวไนยสัตว์ ดังที่กล่าวไปแล้ว ท่านเป็นผู้ที่มีความสามารถในการสอนธรรมอย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา หรือแม้กระทั่งเทวดาและพรหมที่มาฟังธรรม ท่านก็สามารถแสดงธรรมให้เข้าใจได้อย่างถ่องแท้ การที่ท่านเสียสละเวลาและกำลังกายกำลังใจในการสอนธรรมนั้น คือการแสดงออกถึงเมตตาจิตอย่างชัดเจน ท่านปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์เช่นเดียวกับที่ท่านพ้นแล้ว การดูแลเอาใจใส่พระภิกษุสามเณร พระสารีบุตรเป็นพระเถระที่มีเมตตาและเอาใจใส่ต่อพระภิกษุสามเณรมาก ท่านจะคอยดูแลทุกสุข ให้คำแนะนำ ตักเตือน และให้กำลังใจอยู่เสมอ ท่านเปรียบเสมือนแม่ทัพผู้ดูแลกองทัพอย่างใกล้ชิด และพระภิกษุจำนวนมากก็มีความเคารพรักท่านประดุจบิดา การแก้ไขความเข้าใจผิด ด้วยปัญญาอันเฉียบแหลม ท่านสามารถแก้ไขความเข้าใจผิด หรือคลี่คลายข้อสงสัยต่างๆ ในหมู่พระสงฆ์ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดความแตกแยก หรือความหลงผิดในพระธรรมวินัย ความอ่อนน้อมถ่อมตนและกตัญญู แม้จะเป็นผู้มีปัญญาเป็นเลิศ แต่พระสารีบุตรก็ยังคงไว้ถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน ท่านแสดงความเคารพต่อพระอัสสชิ อาจารย์รูปแรกของท่านอยู่เสมอ แม้ท่านจะบรรลุอรหันต์แล้วก็ตาม เมื่อใดที่เดินทางไปทางทิศที่พระอัสสชิอยู่ ท่านจะหันหน้าไปทางนั้น แล้วกราบแสดงความเคารพ ความกตัญญูนี้เป็นเครื่องยืนยันถึงความเมตตาในใจของท่านด้วยเช่นกัน เรื่องราวของพระสารีบุตรแสดงให้เห็นว่า ปัญญาที่แท้จริงในพุทธศาสนานั้น ไม่ได้มีไว้เพื่อความรู้ส่วนตนเท่านั้น แต่มีไว้เพื่อประโยชน์สุขของผู้อื่นด้วย ปัญญาทำให้เราเห็นโลกตามความเป็นจริง ทำให้เราเข้าใจความทุกข์ และเมื่อเราเข้าใจความทุกข์ของผู้อื่น เราก็จะเกิดเมตตาที่จะช่วยเหลือพวกเขาให้พ้นจากความทุกข์นั้นด้วย ชีวิตและคำสอนของพระสารีบุตรเป็นเครื่องยืนยันว่า ปัญญาและความเมตตาเป็นของคู่กัน ปัญญาที่ปราศจากเมตตาอาจนำไปสู่ความเฉยเมย ความเห็นแก่ตัว หรือแม้กระทั่งการทำลายล้าง ในทางกลับกัน เมตตาที่ปราศจากปัญญาอาจนำไปสู่การช่วยเหลือที่ไม่ถูกทาง หรือการสร้างปัญหาโดยไม่ตั้งใจ พระสารีบุตรได้แสดงให้เห็นถึงการใช้ปัญญาเพื่อสร้างคุณประโยชน์แก่โลกอย่างแท้จริง ท่านไม่เพียงแต่รู้แจ้งในธรรมเท่านั้น แต่ยังสามารถนำความรู้นั้นมาถ่ายทอดและช่วยเหลือผู้อื่นให้หลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารได้ด้วย ความเมตตาอย่างไม่มีประมาณ ในฐานะพุทธศาสนิกชน หรือผู้ที่สนใจในปรัชญาพุทธ เราควรน้อมนำแบบอย่างของพระสารีบุตรมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ปัญญาที่เราแสวงหา ไม่ว่าจะเป็นปัญญาทางโลก หรือปัญญาทางธรรม ควรเป็นปัญญาที่นำไปสู่การพัฒนาตนเอง และการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยจิตที่เปี่ยมด้วยเมตตา
ขอให้ทุกท่านจงเจริญด้วยปัญญาและเมตตา เพื่อความสุขสงบในชีวิต และเพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวมตลอดไป ด้วยความเคารพในธรรม สวัสดีครับ